สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ตะวัน channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น เรื่อง เมื่อเรามีลูกใหม่ แต่หาร้านขวดนมแล้วร้านอะไรไม่เจอแล้วจะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกัน ได้ ทุกคน เราได้บอกย้ายบ้านหรือยังอะแบบ การแสดงเรื่องย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่ได้บอกเราขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราบอกก่อน การแสดงเรื่องย้ายบ้านอะไร ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก่อน โอ้ย เอ้าแฟนหายไปไหน ก็อยู่ดี โอ้ยย้ายบ้านก่อน คุณตื่นแล้วเหรออ๋อใช่ครับ ลูกก็ตื่นด้วยเหรอ อาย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  ป้าเดี๋ยวเราจะไปอ่ะเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านไปปลุกน้องก่อน ลูกอ้าวมีอะไรเหรอคะแม่หนูเพิ่งตื่น วันนี้เราจะย้ายบ้านนะอ้าวเหรอคะย้ายบ้านเหรอ หนูยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะเนี่ย <laughs> นั้นเดี๋ยวเราย้ายบ้านกันเลย งั้นเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ เราลุกขึ้นมากินข้าวไวๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ขอทำไปอาบน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วของเตรียมไว้ในรถหมดแล้วใช่ไหมคะใช่จ้ะลูก ไปอาบน้ำก่อน เปลี่ยนชุดก่อน เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปเลยใช่ไหมคุณใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเอาลูกก่อนนะ ลูก ย้ายบ้านกันแล้วถึงได้แล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดเลย เปลี่ยนชุดมาเสร็จแล้ว ใส่ฟักทองเลย วันนี้เป็นฟักทองเลยนะหรือจะไม่เอา ก็ได้ไปเปลี่ยนชุดก่อน วันนี้ใส่ชุดเป็นบานาน่านะ ได้มาขึ้นรถเลยค่ะโอเค ค่ะครับ อืม เขาอุ้ม หนูดาเป็นลูกสาวขวบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหมอยาย ไป แล้ว ไฟแดง ไป เออ ใครจะอยู่ชั้นไหนอยู่เลยนะ คุณแม่คะนั้นหนูอยู่ชั้นบนนั้นนะคะอาจารย์ลูก พาลูกอะ เดี๋ยวพ่อกับแม่นั่งเล่นก่อนนะ ได้ค่ะ คุณเรามานั่งเล่นกันดีกว่า นั่งเล่นดูหนัง แล้วคุณล่ะไปไหน อ้าวอยู่นี่ค่ะคุณเดินไม่ได้รองเท้าคุณเปียก แล้วลูกล่ะคุณอย่าทิ้งลูกแบบนี้ไม่ได้ ลูกนั่งเนี่ย ลูกนั่งข้างล่าง ว้าวบ้านสวยจังเลย เราอยู่ชั้นบนนี้ดีกว่า อันนี้ห้องพ่อแม่ ต่อยมวยนี่นา ว้าว แล้วพ่อกับแม่เราจะอยู่ตรงไหนเนี่ย อย่าบอกนะพ่อกับแม่ต้องมาอยู่ห้องเราอะ พ่อกับแม่ค่ะ อะไรลูก แล้วพ่อกับแม่จะอยู่กันตรงไหนเหรอคะ เอ้า อีกห้องนึงอะลูก อ๋อ มันเป็นห้องต่อยมวยนะคะแม่ นั้นน่ะแม่กับพ่ออยู่กับหนูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปปูที่นอนให้นะคะ หนูนอนข้างบน จ้ะ อ่ะ นี่ไงมันมีข้างบน แม่คะ มันมีข้างบนอีกค่ะ หนูลืมดู อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะลูก ก็ไปดูชั้นบนดีกว่า เราไม่ได้ดูชั้นบนเลย โอ้ย เพิ่งเห็นเหรอเนี่ยเรา ว้าว อันนี้ห้องทำกับข้าวนี่ ห้องน้ำ อุ้ยสวยมาก เลิศอะ ข้างบนเป็นห้องแน่ๆเลย ก็เป็นชิงช้า <gasps> ทุกคน คือมันวาร์ปมา โอ้แม่เจ้า เพิ่งรู้ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะ แบบคัน มันอันดูแบบน่ากลัว แล้วเขาชอบเล่นเกมซากุระเขาแบบนี้นะคะ มันดูน่ากลัว เฮ้ย ข้างบนยังมีอีก ไปดูข้างบนนี้ว่ามีอะไร ว้าว เราอยู่ห้องนี้ดีกว่า นี่ สวยอะ เราอยู่ห้องนี้เลยก็แล้วกัน เดี๋ยว ความจริงห้องข้างล่างน่าเป็นของเรานะ แต่เราอยากอยู่ชั้นบนสุดอะ ไปดูชั้นบนดีกว่า ไม่มีอะไร วิ ชั้นเนี้ยสวย <gasps> Oh my god อุ๊ย ตก ตก Oh my gosh นี่มันปราสาทนี่นา เฮ้ย บอกแม่ดีกว่าว่าเราอยู่ชั้น หนึ่ง สอง สาม หรือชั้น 3 เอ้ย สี่ สี่ เรายังไม่ได้ดูชั้นนี้เลย ว่าห้องนี้เป็นยังไง เราควรจะอยู่ห้องนี้ด้วยซ้ำนะ ว้าว แต่อยากอยู่ชั้นบ นมากกว่าห้องนี้บ๊ายบายคุณแม่ค่ะ อะไรลูกเดี๋ยวหนูอยู่ชั้นบนสี่นะคะ จ้า งั้นแม่นอนห้องหนูนะ จ้าจ้า ลูกค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ไปซื้อขวดนมให้น้องก่อนนะคะ ว้าว ชั้นสี่ดูสวยมาก ว้าว แบบนี้แหละที่ฉันชอบ อุ้ย อยากให้แม่มานอนกับเราจังเลย แต่ดูแล้วแม่ก็บอกเรา เตียงมาตั้งสองเตียง เฮ้ยโทรศัพท์ งั้นเรานอนเล่นดีกว่า เดี๋ยวฉันไปดูห้องลูกก่อนนะว่าลูกห้องมีอะไรมั่ง ไหนดูดิ โอ้โห อ้าว โอ้โห โอ้แบบนี้นี่เองมันถึงอยากได้ ใช่เดี๋ยวเขาไปซื้อขวดนมให้ลูกก่อนนะ โอเค มีบ้านเปิดใหม่ด้วยนะเนี่ย โอ้ จ้ะ เจ๋งละ เข้ามาเลย ว้าว เปิดใหม่ด้วย แม่ค่ะ สวย อู้ของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขวดนมใกล้ด้วย เอาสีชมพูอันก็แล้วกัน เสื้อผ้า ขอเริ่มด้วยกันก่อน ขวดนม ทั้งหมดกี่บาทคะ ทั้งหมด 200 บาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้แล้ว โอ้ย ติด รถขาลอย มันใช้กลับมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องตะวัน channel นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว แต่นี่เราจะบอกนะคะว่า ID คืออะไรมั่ง ID แรกนะคะ ก็จะเป็น ID บ้านเลย ID บ้านก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ ID บ้านดิ ID ร้านขวดนม 1362 1362553 1362553 ต่อไป ID บ้านหลังนี้นะคะ 1805721 ประมาณนี้ เดี๋ยวจะปักไว้ใต้ลิงก์ให้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว ว้าว